เราอยู่ที่ มินิมูร่าห์ฟาร์มนะครับ นี่พาเจ้านายแล้วก็สกายมาเที่ยวมินิมูร่าห์ฟาร์มนะครับ นู่นครับพี่สกายวิ่งไปนู่นแล้วไปแล้วเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ แดดร้อนนะฮะขนาดมาบ่าย จะบ่าย 3แล้วนะ นี่ครับด้านหน้าก็จะ จัดฉากมาให้ถ่ายรูปเช็คอินได้นะครับ อันนี้มี ชิมนมชมควายนะ นี่ครับก็ด้านใน อะไรนะสกาย นี่ ไปยืนตรงนู้นไป คนเยอะนะฮะรถเต็มลานจอดเลย ด้านในนี่ก็จะมีร้านค้าของฟาร์มเลยนะครับ เอ้าสกาย ปวดเยี่ยวเหรอ ไปเราจะเดินเข้าไปทางด้านในนะครับสกาย นี่ก็จะเป็น แผนที่ของฟาร์มนะครับ โอ้โหสกายนั่งตรงนู้นสิสกายไปทางนี้สกาย ดูอะไรนี่ โอ้โหลูกแพะเหรอ นู่นนะมีให้อาหารด้วยนะครับ กำลังกินอาหารเลยเจ้านายไปดูสิเอา ไป นี่อันนี้เป็นลูกมันนะฮะ นี่ เจ้านาย กับสกายนะฮะ กำลังสนใจเลยนะครับ
เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวมันต้องกินเดี๋ยวมันต้องกิน
เอ้าสกายปล่อยน้องมาเลยมานี่มาดูตัวใหญ่ด้วยนี่ โอ้นู่นมันขึ้นไปบน รางอาหารเลยนะนั่นน่ะ โอ้ดูมันยืนได้เลยนะสกาย
ไปใกล้
พื้นที่แคบก็ยืนได้แล้วน่ะ ฝั่งทางนี้ตัวใหญ่นะฮะเนี่ย โอ้สีดำก็มีนะเจ้านาย ครับโอ้โห
ไปไม่ได้เหรอ
วางท้องเลยหรือเปล่าตัวเนี้ย นี่ครับ นี่สกายนอนเปรไหมสกาย มันมานั่งเปรได้เร็ว
ไปซื้อไอ้นี่มาให้สะอาดไหม
ครับนี่ฮะเจ้านายนั่งแล้ว เอาควายได้แล้วนะออดเอ็นออดเอ็น สนุกไหม
ว่าไป
สบายไหม
เอา
เจ้านายชอบนะฮะเจ้านายชอบ
ระวังหงายหลังนะ
โอ้พี่สกายก็จะนั่งชิงช้านะทางนู้นนะครับ อ้าวพี่สกายก็นั่งชิงช้าเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไม่ วันนี้ไม่ได้ขึ้นเหรอ
วันนี้ขึ้นไหมอยากขึ้นไหมล่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดู อันนี้อะไรนี่ rabbit ครับกระต่าย บ้านของกระต่ายนะ Rabbit Home โอ้โห เยอะมากเลยเจ้านาย กระต่าย นี่ครับนี่ครับโอ้โหกำลังน่ารักเลย โอ้ กระต่าย
สวัสดีค่ะ
กระต่ายครับ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านกระ
นี่ครับเจ้านาย
มีน้องกระต่าย
เจ้านายเรียกกระต่ายครับ
100 ตัว เด็กๆสามารถนำอาหารเข้า
เอานะ เอานะเยอะเลยฮะ
และเยี่ยมชมได้อย่างใกล้ชิด
เอาโอ้โหพิจกายครับ ขี่ชิงช้าอย่างแรงเลย สนุกไหมสกาย สนุกมากไหมครับ โอ้โห โห โอ้แม่ซื้อบัตรมาแล้วหรือเปล่า ขึ้นรถไฟได้เหรอ
ไม่ก็คือขึ้นรถไฟก็บัตรหนึ่ง นี่ก็ไปแลกเป็นอาหารสัตว์ได้เนี่ย
อ๋อซื้อคูปอง สวัสดีสกายมีที่นั่งไหมนั่น
เจ้านายนั่งไหม
สกายอยากนั่งไหมล่ะ
ผู้ใหญ่ไม่น่าจะยัดลง
ฮ่าฮ่า ขึ้นไปนั่งไป ให้แม่พาขึ้นนั่งไป
ทีหลังก็ได้
เราก็ขึ้นนั่งได้ไป ตอนนี้เราจะนั่งรถไฟกันนะ นู่นครับ เจ้านายห้ามร้อง
ของน้องๆ
ตอนนี้รถจะออกแล้วนะเจ้านาย
ที่รถไฟกำลังวิ่ง
นะครับ
กรุณาอย่ายืน หรือยื่นมือออกนอกรถ มินิมูร่าฟาร์มเท่านั้นค่ะ
ไป เราจะนั่งรถไฟออกจากสถานีมินิมูร่าฟาร์มครับ
พร้อมแล้วไปกันเลย
โอ้โห ดูครับพี่สกายชอบใจมากเลย ค่อยๆไปนะครับนั่งรถไฟชมวิว
ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่มินิมูร่าฟาร์มและแห่งเดียวในประเทศ
ตรงนี้ก็มีจุด
มินิมูร่าฟาร์ม
ให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับนี่ครับ
ที่ 15 ไร่ โดยจำลองกระบวนการเลี้ยงควายนม สายพันธุ์มูร่ามาจากมูร่าฟาร์ม หรือฟาร์มแม่
อ๋อ
ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแปลงยาว
วานมสายพันธุ์มูร่า
ห่างจากมินิมูร่าฟาร์มประมาณ 60 กิโลเมตรค่ะ
นะครับ นะตรงนี้ที่เรา
โดยที่มินิมูร่าฟาร์มถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นฟาร์มท่องเที่ยวที่เน้นให้น้องๆได้มาเรียนรู้
นั่งชิงช้าเมื่อกี้นะ
ผ่านการสัมผัสและลงมือทำกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงควายนมสายพันธุ์มูร่าอย่างแท้จริง
อ๋อเป็นฟาร์มควายนมนะฮะ
อาทิ กิจกรรมดำนาปลูกข้าว
สายพันธุ์มูร่านะ
เพื่อเป็นต้นทางการผลิตหัวอาหารให้กับสัตว์ หรือ
นี่นะครับเดี๋ยวทางฟาร์มก็จะมีเทศกาล ชิมนมชมควายนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจัดขึ้นหรือยังฮะ
นอกจากนั้นน้องๆยังสามารถสนุกเพลิดเพลินกับการป้อนอาหารสัตว์ต่างๆภายในฟาร์ม
โอ้ นี่ตัวอะไรนี่เจ้านาย
อาทิ กระต่ายแพะ
อะไรเนี่ยควายสายพันธุ์มูร่าเหรอ
แกะ กวาง หมู
โอ
ป้ลา และเป็ดได้อีกด้วย โดยคุณพ่อคุณแม่สามารถมั่นใจได้ว่าสัตว์ทุกตัวที่มินิมูร่าฟาร์มปลอดภัยและไม่เป็นอันตรายกับน้องๆ
นู่นนู่นนู่นเป็ดเป็ดเจ้านายเป็ด เป็ดหรือห่านเนี่ยเป็ดนะเนี่ย นึกว่าห่าน
เพราะเรามีการฝึกสัตว์ทุกตัวให้คุ้นเคยกับมนุษย์ และมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปี
นี่ก็จะเป็น โซนต่างๆของทางฟาร์มนะฮะ โอ้นี่โซนหมูนะ
โดยมีสัตวแพทย์ประจำฟาร์ม
หมูเจ้านายหมูนู่น
ดูแลสัตว์ทุกตัวอย่างใกล้ชิดค่ะ
เนี่ยมีเป็ดด้วยครับ โอ้ เป็ดขาวนะตัวสีขาวนะครับเป็ด
มูร่าฟาร์ม ฟาร์มควายนมสายพันธุ์มูร่า ซึ่งควายนมสายพันธุ์มูร่ามีต้นกำเนิดจากประเทศอินเดีย
ฝั่งนี้ก็จะมีหมูด้วยนะ
แต่ประเทศที่นิยมเลี้ยงในลักษณะอุตสาหกรรม
เจ้านายเห็นหมูไหมน่ะหมูตัวใหญ่นั่น
คือประเทศในแถบทวีปยุโรป
นายเห็นหรือเปล่า
เช่น อิตาลี บัลแกเรีย
โอ้พี่สกายชี้เลยบอกว่าหมูครับ
เนื่องจากนมควายสายพันธุ์นี้ มีคุณสมบัติพิเศษ
โอ้หมูนู่นนะเจ้านาย
ในการนำมาแปรรูปเป็นชีสและโยเกิร์ตที่ได้คุณภาพ
โอ้หมู โอ้ อันนี้อะไร อ๋ออันนี้ควายนะครับ
ลักษณะของควายนมสายพันธุ์มูร่าจะมีสีดำสนิท
ควายสายพันธุ์มูล่านะเนี่ยนะ นี่นะครับ
หากอาศัยอยู่ในเมืองหนาว ลำตัวจะมีขนสีดำ เขาจะม้วนเข้าหากัน
อ๋อ
ไม่กางออกเหมือนควายโปรตีนและแคลเซียม
แต่นู่นก็จะมีสะพาน
ที่สูงเป็น2 เท่าของนมวัว
กลางสระด้วยนะฝั่งนู้นนะครับ
ซึ่งเป็นโปรตีนและแคลเซียมจากธรรมชาติ ดังนั้น
โอ้เป็ดเยอะเลยเจ้านายนุ่น
ร่างกายจึงสามารถดูดซึมได้ 100% เหมาะสำหรับน้องๆที่อยู่ในช่วงวัยเจริญเติบโต
นี่นะครับ
และผู้สูงอายุที่ต้องการแคลเซียม
โอ้น่าชี้แล้วชี้แล้วเจ้านายชี้แล้ว
เพื่อให้ร่างกายนำไปบำรุงกระดูกค่ะ แต่ปุ๋ยคอก และผลิตภัณฑ์จากมูลไส้เดือนที่เราผลิตเองภายในฟาร์ม
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ชมรมปลูกผักสวนครัวนะครับ
ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการเลี้ยงควายนมสายพันธุ์มูร่าทั้งสิ้น
ตอนนี้ฮะ โอ้โห
พื้นที่บริเวณสวนผักออร์แกนิก
กิจกรรมปลูกผัก สวนครัว
น้องๆสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมปลูกผักสวนครัว หรือโซนสวนผักออร์แกนิกนี้
ตอนนี้ก็จะเป็นโซนปลูกผักออร์แกนิกนะคะ
เรามีการแบ่งออกเป็น 3ส่วนด้วยกัน
นู่นครับ
ส่วนแรกเป็นการปลูกพืชสวนครัว
ไหนนู่น
ส่วนที่2ปลูกพืชผักใบ เช่น คะน้า ผักกาด ค่ะ
โอ้มีควายกำลังเล่นน้ำด้วยนะสกายเอ้ยเจ้านายเนี่ยนะโอ้โหนะครับ
หลังจากทำเสร็จ ยังสามารถนำไข่เค็มกลับบ้านไปฝากคุณพ่อคุณแม่ได้อีกด้วย
มือ ตอนนี้ใกล้จะถึงสถานี
บ้านไส้เดือน
มูร่าฟาร์มแล้วนะ
คือสถานที่แปรรูปมูลควายให้กลายเป็นมูลไส้เดือน
อ้าวใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงสถานีมูร่าฟาร์มแล้วนะ รถใกล้จอดแล้วนะ
มินิมูร่าฟาร์ม
นี่มีกังหันตีน้ำเลยนะ
ฟาร์มควายนมเชิงท่องเที่ยวแห่งแรก และเป็นแห่งเดียวในประเทศไทย
เพิ่มอากาศให้กับเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำนะครับ
คุณน้องๆ และคุณพ่อคุณแม่ ที่สละเวลามาเยี่ยมชมมินิมูร่าฟาร์มในวันนี้ค่ะ
ถึงแล้ว
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆ จะได้รับความรู้และความสนุก ในกิจกรรมต่างๆ ของทางมินิมูร่าฟาร์มกลับไปนะคะ
ถึงแล้วครับเดี๋ยวเราลงรถกันก่อน
คุณ และสวัสดีค่ะ
อ้าวพี่สกายมาลองขี่ควายดูที่สกาย
สกายมาขี่ควายดิ
มาขี่ควายตรงนี้ดูสิเร็ว อ้าวเดี๋ยวจะพาเจ้านายขี่แล้วนะ นี่ครับ ควายมูล่านะครับ
นี่ไงสกายเดินไปตรงนี้
ไปเรามาเดินดูทางนี้กันนะครับ โอ้เจ้านายหมู อูดอูดเลยตัวใหญ่เลย โอ้โห มันมีท้องหรือเปล่าเนี่ยท้องทำไมมันโตจังเนี่ย
มันหลับอยู่
โอ้หมูหลับเลยเนี่ย ลองไปจับดูสิไป
ไม่ต้องจับมันนอนอยู่
นี่นะครับโอ้หมู นู่นดูจมูกมันอูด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  เอาหมูโอ้โหมัน รอกินนมกับเราหรือเปล่า
ยืนนี่เราอยู่ตรงนี้ป้าพริกไงลูก
อันนี้ก็จะเป็นควายนะครับควายมูล่าที่ทางฟาร์มเขา นำมาเลี้ยงนะ จะนายดูควายไหม นี่นะครับ อ้าวเจ้านาย ดูควายกินนมเหรอเอามันมาแล้วนั่น <laughs> มันมาแล้ว ครับ ดูนะครับพี่สกาย จะเอานมให้ควายนะ นี่นะครับ
ให้ป๊าป๊าหน่อย
สกายไปจับไป คุณไปโอ้โหมันจะกระโดดออกมาหมดแล้วน่ะ จะได้ออกมาสิ
เดี๋ยวแม่เอาน้องก่อนเดี๋ยวมัน
นู่น เอา
มันจะไม่เดินใช่ไหมเนี่ย
ไปดูพี่สกายไปไล่เป็ดลงน้ำเหรอ อ๋อมันขึ้นไปแล้วลูกมันต้องไล่มันแล้ว นี่เรามาเดินสะพานนี่มา
เดินไหมหรือว่ามันร้อน
มันไม่ร้อนหรอกก่อน
มันร้อนเลย
ไป
ลอยนะ
นู่นนะครับควายกำลังเล่นน้ำอยู่นะครับ
ปลาด้วยนี่
นู่นนะ เอาหมูมีปลามากินขนมปังด้วยนี่
ไปทางนู้นดีกว่าเราร้อน
ไปอันนี้เป็ดก็กำลังเล่นน้ำนะฮะเนี่ย
เป็ดเล่นน้ำ
ว้าป่ารีบเดินรีบเดินแดดร้อนจัง
เร็วแดดร้อนมากเลย
โอ้ยรถหายไปแล้ว
นี่นะ มีซุ้มด้วยโอ้โห ยังไง อันนี้เขาเรียกกระสุ่มนะ
มีซุ้มสุ่ม มีซุ้มสุ่มด้วย
ของขลังนะฮะเนี่ย
เนี่ยสกายมาถ่ายรูปก่อน
เอาไปขังเป็ดขังไก่ได้นะครับ
อ่ะพี่มาถ่ายรูปก่อนตรงนี้
อ้าวพี่สกายอยู่โน่นนะ มุมนี้ล่มแล้วฮะ โน่น ดูควายกำลังเล่นน้ำนะเจ้านาย โน่นพ่อจะซูมให้ดูนู่นครับ ควายมูล่านะสายพันธุ์มูล่าครับ นู่นนะเป็ดมีเป็ดด้วย เขาบอกว่าเป็ดนี่ที่เลี้ยงคู่อยู่กับฟาร์มควายนี่เพราะว่าเอาให้เป็ดกินลูกของแมลงวันนะครับที่อาศัยอยู่ใน ขี้ควายนะ นี่เจ้านายน้อยไปเดินกับแม่แล้วนะ ตลอดทางพ่ออุ้มอย่างเดียวเลย นี่ครับกังหัน ตีน้ำเพื่อบำบัดน้ำไม่ให้เน่าเสีย ให้มีอากาศหายใจให้กับสัตว์น้ำนะครับ เนี่ยสะพานโค้งรอบสระเลยนะ นี่ครับ อ้าวพี่สกายก็อยู่นู่นแล้วนั่นนะ ไป อ้าวให้แม่อุ้มแล้วไปแดดร้อนฮะ อ้าวพี่สกายก็แลกอาหารไปให้สัตว์นะเอานี่สกายคูปอง แลกเลยครับ
หยิบเลยลูก
หยิบเลยหนึ่ง หยิบมาเลยนั่นแหละ
คือน้องคนเดียวหรือว่าน้องสองคน
เอาไปให้
ไปครับจะให้อาหารอะไร กระต่ายเด้อป้ายกระต่ายกินแครอทนะ ไปเจ้านายอยู่ไหนเอ้า เจ้านายมาแล้วไม่เป็นยังไง
ดีนะไม่เนี่ย
คือไม่ร้องเหรอ
ไม่ใช่มันยังไม่ได้ลงมาไงไอ้นี่พอดี
เดี๋ยว ไปให้อาหารกระต่ายปะ ไปไหม
กำลังจะโยกเยกอยู่ไปดูกระต่ายไหม
นี่สกาย เข้าไปข้างในก็ได้
เพียงเท่านี้น้องๆทุกคนก็จะได้สนุกสนานเองและเพื่อความปลอดภัยของ
นี่เข้าประตูตรงนี้ เอ้า พี่สกายก็ให้อาหารกระต่ายแล้วนะ นะครับ
กฎข้อที่1ห้ามวิ่งเล่นข้างในบ้าน
โอ้มันกินแครอทหรือเปล่าสกาย
อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
โอ้เยอะเลยนะฮะ
หรือเผลอเหยียบน้องกระต่าย
เราให้อาหารกระต่ายเสร็จแล้วครับ
นะคะ เห็นไหมคะเพียงเท่านี้น้องๆทุกคนก็จะได้สนุกสนาน
โอ้
กับการให้อาหาร
ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้เจ้านายตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ด้วยเนี่ย
พร้อมแล้วเชิญเลย
นะครับ ฝั่งนี้มีกิจกรรมด้วยนะครับ ไปดิสกาย ไปร่วมกิจกรรมปะ โอ้เจ้านายมีม้าด้วย ไปไหม
ได้นะเหรอ
ไป เราจะขึ้นไปชมข้างบนสิมีอะไรสกาย ครับพี่สกายคล่องมากเลยนะ ขึ้นไปดูข้างบนกันครับไปแล้ว นี่ก็จะเป็นห้องอาหารนะห้องอาหารห้อง VIP นะ แต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ไป นู่นมาดูเขายิง ตุ๊กตานะครับ ให้ล้มนะเอ้าไม่โดนนะครับคนนี้ไม่โดน ฟาร์ม มินิมูร่าก็มีประมาณนี้นะครับ เราก็ไปชมไปมาหมดแล้ว
แล้วก็ครับ
เดี๋ยวเราจะขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับ
อะไรไม่ได้ฉีกชิงช้า
คลิปนี้ก็ ที่มินิมูร่าฟาร์มนะโอ้มีตลาด ของชุมชนด้วยนะครับของที่มาจากชุมชนก็นำมาขายที่นี่ได้นะ นี่ครับ ไม่จะซื้อมะม่วงนะ โอ้โหพี่สกายอย่างนี้นะ พี่สกายจะไปยกออกหนุนไว้ลูก ครับ ใช่แล้วจะขึ้นเหรอ ผมมันขึ้นได้หรือเปล่า จะขึ้นไปได้นะสกาย ฮ่าฮ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ที่มินิมูร่าฟาร์มนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ